กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
งานเปิดมีงานเปิดทุกคนมาครับผม
ใจอยู่ในที่ใดเรียนทีมไปน้องสาวก็หนึ่งหมอไต
ต้นตีนมาแล้วอ่ะ
คือถ้าสั่งก็ของมีคนขึ้นมาควักเลยนะ
เดี๋ยวกูไปร้องเพลงเนี้ยน้องซ้อนพี่บิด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 
ผ่านหน่อยดินั่งหลังสุดอ่ะ
ตายสีผมตัวเองไว้เฮีย
บึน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 โอ้กูตายเฮ้ยมึงช่วยกูก่อนดิเฮ้ยไอ้เหี้ยกูตายเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะมาร้องฟ้าพี่บิดร้องฟ้าพี่บิดแม่งโดนรถเบียดตายไอ้สัสแม่งรถลิฟต์เอ้ยไม่ใช่ลิฟต์รถแม่งเบียดกูตาย
เขาจะไปทำ story แทงคนอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่
เดี๋ยวผมตามไป
พี่ ตามรถหน่อย
มาตามคน
ได้ครับ
ว่าไง
เปิดรถหน่อยพี่
ไปลองแล้วไปลองแล้วไปลองแล้ว
รถอดีเก็บรถเก็บรถไป
พี่อลัน
จะบอกเขามันลาจะบอกเขามันลง
เรามีอะไรกันเรามีอะไรกันอีกวะเนี่ย
โยโย่
เรามีอะไรกันอีกวะ
มีอะไรพี่ชาย
คนเดิมไง
คนในแก๊งพี่ชายนั่นแหละเขาล้อเล่นใส่อ่ะมันโอ้ย
เอาเงินไปตั้ง5 บาท
เออผมบอกผมขอ5 ล้านเขาให้ผมมา5 บาท2 คนเลยแต่ผมเสียใจเนี่ยพอพี่ใส่ผมขวัญเสียหมดแล้วเนี่ย
ที่ผมยิ่งจิตอ่อนอยู่ด้วย
เออเอาชื่อไหมครับ
เอาชื่อ
ชื่อไนท์กับเนลครับ
ตามให้อยู่ครับพี่ตามให้อยู่ครับ
โอ้ยพูดดีจังอ่ะตอนล้อหลอกไม่เห็นพูดดีเลย
ให้ไวเลยครับให้ไวเลยพี่สาวผมตัว
เฮ้ยกูบอกว่าเขาไม่ได้ล้อหรอกแต่ว่าเขาล้อเล่นเพื่อน
อ้าวมันใช่เรื่องล้อเล่นไหม
ความรู้สึกเหรอ
ไม่หรอกพี่ชาย
แก๊งผมเป็นของเล่นเหรอครับเนี่ยฮัลโหลพิซิก
เฮ้ยเฮ้ยน้องๆหาเรื่องกูนั่งขำเป็นสัตว์
พี่ชายรีบไปไหนครับเนี่ย
ผมไปตามฆ่าเพื่อนพี่
ไปตามฆ่าเพื่อนแล้วเรายังคุยกันไม่เสร็จเลยพี่ชายรีบไปตามฆ่าเพื่อนจังอะ
คุยเขาเลย
แล้วเมื่อกี้พี่ชายแบบว่าอะไรนะกูไม่ได้ว่ามึงกูว่าใครอะไรนะพูดใหม่ได้ไหมคำเมื่อกี้
ได้ครับได้ครับได้ บอกว่าว่าบึงครับว่าเพื่อนครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่
เมื่อกี้ผมถามว่าว่าผมหรือเปล่าคุณบอกว่ากูว่ามึงนั่นแหละ
ก็ว่าเพื่อนครับ
อุ้ย
คืออะไรอ่ะ
มี overlay ไหมครับมี overlay ไหมมี overlay ไหม
เฮ้ยอะไรมาอ้างหาเอาเลยอะไรเฮ้ยน้องมันใช่เรื่องเปล่า
ใช่ไหมเนี่ย
มันใช่เรื่องเปล่าหาคำเดียว
ไหวปะนายไหวเปล่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สักหน่อยไหมล่ะสักหน่อยไหมสักหน่อยไหมพี่ก็สักหน่อยไหม
ผมพี่ชายก็ให้ผมมา5 บาทเกินผมขอ5 ล้านพี่ชาย
เมื่อกี้เปิดเพลงพี่ตูนเลยมาชอบพี่ตูนใครอยากชอบเหมือนคุณครับ
พี่ตูนอะไรครับพี่
เมื่อกี้เห็นใครวิ่งมาชอบพี่ตูนเลยมันล้อหลอกพวกผมมาตั้งแต่แรกแล้วขับมาเมื่อกี้
ครับใครครับ
ไม่รู้อะหัวดำๆปะ
ใช่ไหมครับเนี่ย
เออหลายรอบแล้ว
ผม FC พี่ตูนครับ
อ๋อแล้วผมเปิดฟังคนเดียวคุณมายุ่งอะไรกับพวกผมอะ
ฮัลโหลพี่เขาบอกใครชอบ
ผมเพื่อนเล่นเหรอ
ยังไม่ทันเหลาเลยแหละแล้ว
บอกใครชอบพี่ตูนนะครับ
ใส่สุดความดีใส่สุดความดี
ไม่แล้วพี่ชายใส่สุดไปตีใครเนี่ย
ตีมึงอะ
ควักอาวุธเอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยน่ากลัวจัดน่ากลัวจัด
พี่ชายมันไม่ได้ดิอย่างเงี้ย
แป๊บนะครับพี่
มี
พี่จะให้น้องเขาทำอะไรครับพี่
อยู่ไหนนะ
แม้ผมแค่ถามเขาว่าเขาแบบควักอาวุธใส่ผมเขาก็มาไม่ได้ล้อหรอกแต่ว่าเขาล้อเล่นอ่ะ
อ๋อครับ อันนี้คือพวกพี่
คือเขาชนผมอ่ะสองรอบไม่ขอโทษ
ขอโทษแล้วครับขอโทษ
แล้วผมก็เดินไปคือผมต้องแบบยืนอ่ะถึงจะมีคนวิ่งมาหาผมบอกว่าเอ้ยเมื่อกี้ชนหรือเปล่าครับอ่ะ
ก็ตอนแรกภาพผมไม่ภาพผมไม่ชนไง
ไม่น้องมึงก็ขอโทษเข้าไปขอโทษเข้าไป
ขอโทษไปแล้ว
แม่ผมไม่อยากได้แล้วคำขอโทษอะผมไม่อยากได้แล้ว
ขอโทษช้าไปเว้ย
ขอโทษตั้งแต่โดนชนแล้วตั้งแต่ชนแล้ว
ตั้งแต่ชนหรอไม่ใช่วนกลับมาหรอ
ใช่ครับก็ตอนแรกภาพผมมันไม่ชนครับ
อ๋อคือไม่มีแบบไม่มีเอเลยเหรอพี่ชายแล้วพี่ชายแบบว่าให้มาห้าไม่แล้วพี่ชายแบบว่าควักมีดมาทำไมครับอันเนี้ย
ใครควักครับ ใครควักครับ
ไม่ น้องไม่ต้องคุยแล้ว
ไม่
โอ้ยไม่ยอมด้วยไม่ยอมด้วยเว้ย
มีดบอกอะไรครับผมควักใช่ไหมผมควักใช่ปะ
พี่เอ้ยเงียบก่อน
มีสองคนนะพี่
อะไรเนี่ย
พี่แป๊บนึงครับพี่แป๊บ
ก็มาดิอะไรมึงก็
มาดิอะไรโหล
ไอ้แก่เป็นเหี้ยอะไรเดี๋ยวถอนหลอกไอ้สัตว์
เย็นเย็นเย็น
ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงพี่คุยก่อนพี่คุยใจเย็นพี่ อันนี้คือ
มึงด่าพวกกูใจเย็นเหี้ย
ไม่แล้วมึงด่าเมื่อกี้ไม่ใช่หรอ
ไม่อันนี้คือพี่จะเล่นหรือว่าอะไรพี่
เล่นมาล่ามึงจะเล่นมาล่ามึงจะเล่นมาล่ามึงจะเล่นก็พักมามึงจะเล่นก็พักมาไอ้เหี้ยมึงจะเล่นก็พักมาสัตว์
เฮียอะไร
มึงจะเล่นก็พักมา
เฮียอะไรสัตว์อเมริกาเฮียอะไรไอ้เฮียเหรอ
ไอ้สัตว์ก็ไม่เป็นเหรอ
ไอ้สัตว์เป็นเฮียอะไร
สวนเหรอ
คิดว่า
มึงหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหน มึงหนีไปไหน เอาเลยไม้สองซ้ำหน่อยไม้สองซ้ำหน่อยเตอร์
กูเองไอ้ไม้เดียวไอ้ควาย
โอ้โหโดนไม้สองซ้ำตายอย่างโง่เลย
กดผิด
โอ้ยอยู่ดีก็หึมเฉยเลยมึงอะไรกันมาน้องไอ้สัตว์โอ้ยเฮ้ยเอ้ย แล้ว
คว้าขวดไหมเนี่ยโหลใช่ไหมเนี่ย พูดดีๆก็ไม่พูดเฮ้ยเป็นไร
เขาบอกศพละเอ็มอะไรวะเฮ้ยน้องเขาบอกศพละเอ็มอะไรอ่ะ
มันแทงในแลนด์ไงโดนปรับโดนปรับ
ศพละเอ็มเลยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
มันมีเรื่องมันมีเรื่อง
นายเก่าเหรอนายเก่าเหรอ
แต่มันมีเรื่อง
นายเก่าจัดเลยเนี่ยนายเก่าจัดเลยเนี่ย
เจโตเปิดอ่ะเมื่อกี้
ไม่สามคน
เจโตเปิดอ่ะ
ทีนี้ผมไม่หา
ไปรอเล่นออกไป
นายเก่าจัดเลย
รอเล่นออกไปเล่นปะเนี่ย
ใครจะไปไหววะแม่ง
แก๊งนายตึงจัดอ่ะผมก็ยอมอ่ะ
ไอ้ยไปเลยนะไปเลยนะเดี๋ยวมึงรอเล่นดอกก่อนแต่ไปแกไอ้ฟังนะกากีนางบอกว่าใครไปชนรถมันอ่ะ
เออผมได้ยินอยู่นะเมื่อกี้
ขอโทษไปแล้ว
เออไปขอโทษมันด้วยดิ บอกยังไม่ได้ยินว่าคำว่าขอโทษเลยมันบอก
ขอโทษไปแล้ว
มี
20M ครับเนี่ยดอกนี้จังหวะนี้
ไม่มันมีเรื่องไม่เป็นไรหรอกมันเอาควักสวนเหมือนกัน
อยากเล่นก็ไม่บอก แต่ยังไม่ได้ซื้อของเล่นแอร์เลย
เออไปเลยไปเลย
ไปบ้านไปบ้าน
ไปนี่แหละแล้วไปเลยไปเซ็ตของเซ็ตของเลย เล่นไอ้ดอกเสร็จเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์มันหน้าสภาค่อยเรียกมัน
ดาดินอยู่ไหนวะ
พี่โนใช้รถพี่อยู่ใช่ไหม
อยู่พี่มารับนี่นี่
ไม่มีรถน้อง
เอ้ยแล้วรถกูไปไหนอ่ะ
เอาผ่านเต็มไหม
โต้รถพี่ไหน โอ้ยอยู่นู่นเลย ขอรถนะครับขอรถนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยแหลมเกินเฮ้ย
อะไรก็รู้ไม่ไป
ไปเร็ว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 
เอ้ยไปรวมบ้านเลยรวมบ้านเลยรวมบ้านเลย
มา
ถูก
มาผมไหม
ให้ไวให้ไวเลย
เอาเจไม่ได้ขึ้นด้วยหรอ
สู้
เจโยผมเจโย
โอ้โหใครอยู่แลนนะรถว่างอะขอไปด้วยดีขอไป
มาดิมาดิรถประมูลว่างอยู่รถประมูลว่าง
รถประมูลนะพี่รถประมูล
เจอแล้วเจอแล้วประมูลแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับอดีขอโทษครับ
เอ้ยใครมาบิวไอ้เจเอ้ยใครมาไปนี่เจวะที่เปิดอ่ะ
กูไม่รู้
รถใครครับเนี่ยไปด้วยครับ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มันน่ะน่าจะมัน
แบบมีเลยจ้า
อุ้ยแบบมีไม่มี
แต่มันพูดใช่ไหมก็มาดิก็มาดิเนี่ย
ใช่ใช่
พี่สานพี่สานพี่สาน
มันพูด ลินอยู่ไหน
มีนะมี
ไหนเนี่ย
ฮัลโหลประมูลของเชิ้ตดำมันคือรถอะไรวะ
คือเขาขับรถมาชนที่แลนด์ครับสองรอบเลยแล้วเขาก็แบบว่า วนกลับมาตอนแรกก็แบบไม่ได้อะไรหรอกแต่พอไปมาเสร็จปุ๊บอะ นี่ก็คุยกับเขาใช่ไหมเขาบอกว่าเอาเพนไหมนี่ก็เลยบอกอ๋อไม่เป็นไรครับพอไปมาเสร็จ เหมือนมันจะไม่ค่อยลงตัวเหมือนเขาจะล้อหลอกนิดหน่อยเขาบอกเขาแบบว่า นี่ก็เลยบอกว่าขอเป็นตังค์ได้ไหมล่ะถ้าไม่ได้5 ล้านก็ไม่เอานะ แล้วเขาก็บอกว่ามามามาแล้วเขาก็ควักอาวุธขึ้นมาครับสภาเสร็จปุ๊บนี่ก็เลยถามว่าเอาเราควักมาทำไม เขาก็บอกว่า อ๋อพอดีนิ้วมันเบียดครับเขาพูดอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บผมก็บอกเอาแล้วล้อหลอกทำไม แล้วเขาเหมือนว่าล้อหลอกไม่เลิกเลยครับสภา ควักมีดแล้วก็แทงเพื่อน เอาง่ายๆคืออยากรู้ว่าเขาว่าเราจะล้อหลอกทำไม
เนี่ยคุยตัดไปถึงตอนคุยรวมเลยก็ได้พอคุยรวมแล้วเขาก็เหมือนมีน้ำเสียงโมโหแล้วก็มีการแทงกันครับ แล้วก็สวนกันไปเลย
ซิกครับ
ครับผม
ว่ายังไง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะ
มาแล้ว
ทางซิกที่ซิกว่าไงบ้างครับ
เฮ้ยมาสภานี่มาจะมีเรื่องกับมาสภา
ขับวงหน่อยป้าที่คุยอยู่ข้างนอกอ่ะ
เขาบอกอะไรขับรถชนอะไรเนี่ยอะไรไม่รู้เลย
อ๋อ มันเป่าให้เดี๋ยวเป่าให้ได้ไหมอ่ะออกในวอเนี่ยฮะ
อ๋อ ฮัลโหลเขาควักมีดใส่กู
ไหมครับ
ตอนนั้นกี่พี่ชายรำคาญผมหรือเปล่าเอิญ
เพื่อนผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปครับ
พี่จะไปทำ story อะไร
สภา
ครับ
เอางี้เลยดีกว่าครับในเมื่อมันมีการแทงกันไปแทงกันมาแล้วครับ ผมเปิดเขาแล้วเขาสวนมาแล้วครับเล่นไหมครับ
ได้ครับได้ครับได้
ตามมาแล้วสภา
40 ใบครับผมเสนอ
สักครู่นะครับ
ผมเสนอตามสูตรบทครับ
เฮ้ยใครขำให้ฮัลโหลอย่าขำน้อง
มันก็40 ใบครับ
ไอ้น้องอย่าเดี๋ยวแม่งหาว่าเราเดี๋ยวโดนสภาพ กูหลุด กูก็หลุดไอ้สัตว์กูต้องออกมาเนี่ย
ไม่ถ้ามี15 คนภูมิใจก็เรื่องของมันก่อนเลย
พูดถึงพวกผมแบบ
คุยในวอลคุยในวอลครับว่าที
ปรับวงไม้เนี่ยครับ
เจ็ดปรับกลับครับ
ไม่มีมารยาทเหรอครับเนี่ย
เขาหูดีพี่เขาหูดี
พอพี่
เฮ้ยอย่าหน้าสภา
โอเคครับ นี่คือเราตกลงเล่นเนาะ
ครับผม
เราจะเล่นกันวันไหนครับ
พรุ่งนี้เลยได้ครับ
หลังเที่ยงคืนนี้เลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
งั้นก็พรุ่งนี้ครับ
กิวเหดิเก่งกา
ผมเสนอ40 ใบครับ
เล่นง่วงเลยเฮ้ยเจ็บใจแล้วยังต้องมาเข้าเนื้ออีกโอ้
มาสวน
สล็อตไม่สล็อตมันว่าง8คิดว่ามันน่าจะเอาคนอื่นมาช่วย
แล้วของเราล่ะพี่ ของเราว่างเท่าไหร่ไม่ว่างเลยนี่
อันนี้เราเสนอ
ว่ามึงปรับไมค์ก่อน
KyoSuay เสนอ 40ใช่ไหมครับ
มันได้ยิน
ครับผมเอาสูงสุดทุกอย่างแล้วครับ KyoSuay
ครับ
ทุกอย่างเลยเหรอ
ต่ำสุดหมดแล้วครับ
จำนวนใบจะเป็น25ใบนะครับแล้วก็เงินเดิมพันจะอยู่ที่ 5M นะครับ
ครับผม
ปรับวงไม้ด้วยนะปรับวงไม้ด้วยนะมือบอก
สีครับสี่ชุดครับที่เราจะเล่นใส่
สูตรครับ
โอเคเป็นสูตรทั้งคู่นะครับ
อีกแล้วอ่ะเมื่อวานเพิ่งเปลี่ยนสูตรมาบอกว่าแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอยากใส่สูตรว่ะใช่ไหมกูได้ใส่เลยไม่น่า
ทุกวันครับจะต้องมีไฟอย่างน้อย1ไฟครับเราจะใช้เวลาช่วงไหนดีครับ
เลย
peak time
ช่วงเวลาเริ่มไฟแรกครับ
2 ทุ่ม
2 ครึ่งก็ได้ครับ
ซิกซิกครับ
2 ทุ่มก็ได้ครับ
โอเคครับหมายเหตุครับวันแรกครับห้ามตีกันจนกว่าจะมีประกาศจากทางสภาภายในประเทศนะครับ หลังประเทศเปิดครับทุกการมีการปิดประเทศครับอิงจากเวลาเปิดเราต้องเว้นระยะ cooldown ไว้30 นาทีนะครับ
เขาก็ไม่กล้าแล้วอารมณ์ประมาณว่า
ฝั่งใดฝั่งหนึ่งฝ่าฝืนตีก่อน30 นาทีอันนี้เรามีโทษปรับนะครับ หลังรี6 โมงเย็นครับของอีกวันหนึ่งอันนี้เราก็ต้องรอ30 นาทีเช่นกันนะครับแต่เราสามารถตี
อะไรนะ
อุ้มคาเท้าได้แต่ไม่สามารถอุ้มห่อกันได้นะครับจนกว่าจะมีประกาศจากทางสภาภายในประเทศนะครับในกรณีที่จะมีไฟใหญ่ครับครึ่งชั่วโมงเราไม่สามารถตีกันได้นะครับอันนี้เข้าใจทั้งคู่นะครับ
ครับผม
ครับผม
เคสครับที่จะนับให้เป็นเคสสุดท้าย
อันนี้ไม่ได้กับเขาเหรอนะ
ก็คือเคสที่ก่อน 00.00 นะครับไม่ใช่ตอนนี้เปลี่ยนประเทศเปลี่ยนเวลารีแล้วเนาะเป็น 45 ถูกต้องไหมครับ
อือหือ
ครับผม
นี่แหละครับ ก็ตอน 5 ทุ่ม 45 ครับ ก่อนที่ประเทศดีในกรณีที่มันเกินครับ อันนี้สภาจะไม่นับให้นะครับทุกกรณีเนาะ
ครับผม
โอเคครับ story ครับสภาจะเบรกเราได้ ก็ต่อเมื่อครับ1ครับมีการใช้โปรแกรมช่วยเล่นครับ2เป็นการ MG 3เป็นการใช้ bug เพื่อผลประโยชน์นะครับ แล้วก็ข้อที่ 4 จะเป็นเกี่ยวกับการ stream snipe นะครับ ในกรณีถ้ามันมีในเรื่องพวกนี้และมีการแจ้งกันเข้ามานะครับ ตรงนี้ครับจะมีการเบรก story ทันที เพื่อตรวจสอบนะครับ อันนี้มีอะไรสงสัยไหมครับ
KyoSuay ไม่มีครับ
ติ๊กติ๊กไม่มีครับ
โอเคครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วสภากระเป๋า 682 ครับวางเงินเดิมพันได้เลยครับ
พิมพ์โอนเลยพี่
เรียบร้อยครับ
โอเคครับ
ไอเน็ตมันแกล้งไอบอลเหรอ
โอเคครับ เดี๋ยวเราส่งตัวแทนครับมารับปลอกแขนที่สภาได้เลยครับ แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรแยกย้ายครับ ในระหว่างนี้จนกว่าจะมีการประกาศเริ่มครับ จะไม่มีการตีกันหรือมีการแซะหรือการด่านะครับ ในกรณีที่มีการด่าเราเก็บหลักฐานส่งให้สภาครับ ตรงนี้ขออนุญาตปรับแพงนะครับโอเคครับถ้าไม่มีอะไรแยกย้ายเลยครับ ส่งตัวแทนมารับปลอกแขนได้เลยครับ
มาเซนคะขอคุยด้วยหน่อย
แท็กนี้อยู่ครับ มีปืนไหมมีครับ1529
ฮันน่ารับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ